เมื่อวันที่ แปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี และคณะสงฆ์จังหวัดสุพรรณบุรี ลงพื้นที่ ตรวจเยี่ยม ซักซ้อม และเตรียมความพร้อม ในการรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งจะเสด็จราชดำเนินมาในงาน พระราชทานเพลิงศพ นายไวพจน์ เพชรสุพรรณ ศิลปินแห่งชาติ ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมการซักซ้อมเตรียมความพร้อมในครั้งนี้ด้วย ณ ศาลาการประเรียนวัดวังน้ำเย็น อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี